เมื่อถึงเวลาบริจาคทาน มีคนรับใช้ของท่านเศรษฐียกของที่จะบริจาคออกมาวาง อีกสักครู่หนึ่งจึงเห็นชายวัยกลางคนร่างกายสูงใหญ่เกศางอกเป็นดอกเลาอยู่ทั่วศีรษะออกมาเขาเป็นคนเงียบขรึม เสียงอื้ออึงดังขึ้นในหมู่คนขอทาน พวกเขาแย่งเข้าไปรับ นางยืนคอยอยู่นาน จนคนเหล่านั้นไปหมดแล้ว จึงค่อยๆเดินเข้าไปรับเป็นคนสุดท้าย ต้องการเท่าไหร่จ๊ะ สามส่วนค่ะสำหรับสามคน ชายผู้นั้น ได้มอบอาหารให้นางสำหรับเพียงพอแก่คนสามคนโดยไม่ได้ปริปากพูดอะไรเลย แต่รู้สึกว่า เขามองนางอย่างสนใจกว่าขอทานคนอื่นๆเป็นอันมาก นางได้นำอาหารนั้นมายังศาลาอันเป็นที่พักนางและมารดาได้ขอร้องวิงวอนให้บิดาบริโภคอาหารให้อิ่มเต็มที่ก่อน แล้วนางและมารดาจะบริโภคในภายหลัง มารดาของนางปลอบใจบิดาว่า ธรรมดาความวิบัตินั้นย่อมมีได้แม้แก่ตระกูลใหญ่ โดยไม่ได้บอกล่วงหน้าให้รู้ตัวอย่าคิดอะไรมากเลย ขอให้บริโภคอาหารเพื่อให้มีชีวิตต่อไป เพราะชีวิตของบิดามีค่าเท่าหรือมากกว่าชีวิตของสองคน และการที่จะไปหาโคสกะเศรษฐีนั้นก็เกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยบิดาอย่างใกล้ชิด เมื่อถูกความอ้อนวอนมากเข้า ภัททิยะจึงได้บริโภคอาหาร แต่เนื่องจากว่า อดอาหารมาเป็นเวลานาน ท่านจึงบริโภคมากเกินไป ในวันรุ่งขึ้นจึงเสียชีวิต นางและมารดาเศร้าเสียใจเป็นอันมาก เมื่อถึงคราวจะสูญเสีย ดูอะไรอะไรก็สูญเสียไปหมดสิ้น ชะตาชีวิตของมนุษย์ไม่แน่นอนเลย หวังอะไรแน่นักไม่ได้ ในวันรุ่งขึ้น นางไปขออาหารที่โรงทานอีก เมื่อเขาถามถึงความต้องการ นางก็บอกว่า ต้องการสองส่วน เขาให้โดยไม่ได้พูดอะไร นางนำอาหารนั้นมาให้มารดาท่านบริโภคจนอิ่ม แต่ได้เสียชีวิตลงอีกในวันนั้นเอง วันรุ่งขึ้น นางไปขออาหาร แสดงความจำนงต้องการเพียงส่วนเดียว นางตกใจเป็นอันมากเมื่อได้ยินเขาพูดด้วยอารมณ์โทสะว่า ชิบหายเสียเถิดหญิงถ่อย เพิ่งจะรู้จักประมาณท้องของตัวในวันนี้เองหรือ นางเป็นกุลธิดาที่เต็มไปด้วยความละอาย ความละเอียดอ่อน เมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงรู้สึกเหมือนมีหอกปลายแหลม พุ่งมาปักที่อุระประเทศ หรือเจ็บปวดเสมือนแผลที่ถูกราดรดด้วยน้ำเกลือ ท่านลองนึกดูเถิด คำพูดเช่นนั้น แม้หญิงที่เกิดในตระกูลทาสก็ยังรู้สึกเจ็บอาย แล้วนางเล่า ผู้เกิดในตระกูลเศรษฐีมหาศาลจะไม่เจ็บอายเพิ่มขึ้นอีกสักร้อยเท่าหรือ กระนั้นก็ตาม นางยังแข็งใจถามเขาว่า ไฉนท่านจึงกล่าวเช่นนั้นแก่ข้าพเจ้า หญิงถ่อย แกคิดว่าเราจำแกไม่ได้หรือ เมื่อวานซืนมาขอสามส่วน เมื่อวานขอสองส่วน วันนี้ขอเพียงส่วนเดียว คงจะเพิ่งรู้จักประมาณท้องของตัวเองในวันนี้กระมัง เขาพูดเร็วและแสดงอารมณ์โกรธ ข้าแต่นาย อย่าตำหนิข้าพเจ้าอย่างนั้นเลย เพราะความจำเป็นดอก ข้าพเจ้าจึงทำอย่างนั้น ความจำเป็นอะไรของแก ความละโมบใช่ไหม นางกลืนน้ำลายอยู่หลายครั้ง จึงพูดออกมาได้ มันเหมือนมีอะไรติดอยู่ที่คอ นางได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง เล่าถึงความประสงค์ในการเดินทางมาโกสัมพี เขาฟังอย่างตั้งใจ อารมณ์สะเทือนใจที่ทวีขึ้นโดยลำดับนั้น ได้กระตุ้นให้น้ำตาของเขาไหลออกมา เขาเศร้าไปตามที่นางเล่า เมื่อฟังจบ เขาได้เอามือลูบศีรษะของนาง พลางกล่าวว่า ขอโทษด้วย ที่ข้าพเจ้ากล่าวคำรุนแรงไป เพราะไม่รู้ เมื่อท่านเป็นธิดาของภัททิยเศรษฐี ก็เหมือนเป็นธิดาของเราด้วย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ลูกเป็นลูกของเรา อย่าคิดอะไรมากเลยลูกรัก และแล้ว บิดาคนใหม่ของนางก็ได้จุมพิตที่ศีรษะด้วยความรักอย่างลูกนำนางไปยังเรือน ปฏิบัติตนต่อนางเสมือนเป็นลูกหญิงคนโต ชีวิตของนางก็ค่อยสบายขึ้นแต่ความระลึกถึงมารดาบิดา ยังคงรบกวนจิตใจของนางอยู่เสมอ ท่านเชื่อหรือไม่ว่า สัจจะที่จะไม่เบียดเบียนใครนั้น ย่อมสามารถคุ้มครองรักษาบุคคลผู้ประพฤติ ให้พบกับความสุขได้ ตัวอย่างจากชีวิตของนางสามาเองเป็นสิ่งแจ่มแจ้งพอแล้ว หากว่านางจะละอายในฐานะอันเปลี่ยนแปลงไปของตน ไม่ยอมเล่าความจริงให้ท่านมิตรกุดุมพีฟังแล้ว ไฉนเลยเขาจะรักนางอย่างลูกนำไปเลี้ยงที่บ้านอย่างดี ไฉนเลยชีวิตของนางจะได้พบกับความสุขอีกในเมื่อดวงเทียนแห่งชีวิตริบหรี่เต็มที่แล้วกำลังจะดับอยู่แล้ว จึงใคร่ขอร้องวิงวอนให้ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายได้ยึดมั่นในสัจจะให้มั่นคง พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า สัจจะ เป็นวาจาที่ไม่ตาย นี่เป็นธรรมเก่า สัตบุรุษทั้งหลายย่อมยึดมั่นในสัจจะที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม เมื่อนางได้ไปอยู่ในบ้านของท่านมิตรกุดุมพีแล้ว นางก็ยังได้ยินเสียงโกลาหลของผู้ที่มารับแจกทานอยู่ทุกวัน วันหนึ่ง นางถามบิดาว่า พ่อ ทำไมคนที่มารับทานจึงส่งเสียงดังอยู่เสมอ เราไม่มีทางที่จะทำให้สงบกว่านี้ดอกหรือ ไม่มีทางดอกลูก พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นคนตระกูลต่ำยากจน ขาดการอบรมในมารยาท เมื่อมารับทานก็แย่งกัน จึงโกลาหลอยู่อย่างนี้นานมาแล้ว ลูกคิดว่าน่าจะมีวิธีนะคะพ่อ มีวิธีอย่างไรพ่อยังมองไม่เห็นเลย เอาอย่างนี้สิคะ ทำรั้วให้มีขนาดกว้างพอคนเดินเข้าคนเดียว ให้เข้าทางหนึ่ง ออกอีกทางหนึ่ง โดยวิธีนี้คนพวกนั้นจะแย่งกันรับไม่ได้ เสียงเอะอะโวยวายก็จะไม่มี เข้าทีดีนี่ลูก แต่พ่อเกรงว่าจะแย่งกันเข้ามารับอีกนะสิ เรื่องนี้ไม่เป็นไรค่ะใครมาก่อนก็ให้มายืนใกล้ทางเข้า ส่วนคนที่มาทีหลังก็ยืนต่อต่อกันไป ดีมากลูก เรื่องนี้พ่อเองก็รำคาญมานานแล้ว อุบายของลูกคงจะช่วยพ่อได้บ้างในเรื่องนี้ และแล้ว บิดาก็ให้ทำรั้วตามที่นางบอกนั้น เสียงเอะอะโวยวายก็เงียบไปสองสามวัน โคสกะเศรษฐีประหลาดใจความจริงการได้ยินเสียงในโรงทานนั้นเป็นความปลาบปลื้มประการหนึ่งของท่านเศรษฐี เศรษฐีได้เรียกบิดาของนางไปหาแล้วถาม บิดาจึงเล่าความทั้งปวงให้ทราบเกี่ยวกับการทำรั้ว และเมื่อก่อนทำไมจึงไม่ทำเศรษฐีถาม เมื่อก่อนไม่มีใครคิดนายบิดาตอบ แล้วเดี๋ยวนี้ใครเป็นคนคิดล่ะ ลูกสาวของข้าพเจ้าคิด ท่านมีลูกสาวด้วยหรือ ทำไมเราไม่รู้ มิตรกุดุมพีเล่าให้ท่านเศรษฐีทราบตามความเป็นจริงเกี่ยวกับเรื่องของสามาทุกประการและบอกให้ทราบว่า บัดนี้บุตรสาวของตนชื่อสามาวดี ท่านน่าจะบอกเราตั้งแต่วันแรกเศรษฐีพูดเป็นเชิงตำหนิเล็กน้อย อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ภัททิยเศรษฐีนั้นเป็นสหายรักของเรา ลูกสาวเขาก็เหมือนลูกสาวของเรา น่าสงสารเหลือเกิน ท่านรีบกลับไปนำลูกสาวของเรามาให้เรา ท่านมิตรกุดุมพีจึงรีบกลับบ้านเล่าให้สามาฟังแล้วกล่าวว่า ลูกรัก ความเป็นจริงแล้ว แม้ลูกจะไม่ใช่ลูกของพ่อโดยสายเลือด แต่ว่าพ่อก็รักลูกมากเหมือนกับลูกของพ่อจริงๆ หรือว่าอาจจะยิ่งกว่าเสียอีก ทั้งนี้ก็เพราะความดีของลูก คนดีนั้น ย่อมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก พ่อไม่อยากให้ลูกกับท่านเศรษฐีเลย แต่ว่า ประการหนึ่งเขาเป็นนายเรา ประการที่สองพ่อคิดว่า เขาคงจะรักลูกมากเหมือนพ่อ เพราะภัททิยเศรษฐีบิดาของลูกก็เป็นเพื่อนรักของท่าน และประการที่สามที่สำคัญก็คือว่า พ่อรักลูกอยากให้ลูกมีความสุขจริงๆขึ้นไป พ่อเชื่อว่าลูกเป็นลูกของท่านเศรษฐีอยู่กับท่านเศรษฐีจะมีความสุขมากกว่าอยู่กับพ่อ ด้วยเหตุดังกล่าว พ่อจึงยินยอมให้ลูกกับท่านเศรษฐี นางปลื้มใจในคำพูดของท่านบิดาจนน้ำตาไหล ลงกราบท่านด้วยความเคารพรักแล้วกล่าวว่าการที่ท่านบิดาได้รับลูกไว้ให้การอุปการะแม้ไม่ใช่ลูกแท้ แต่ก็เลี้ยงเสมอด้วยลูกนั้น เป็นพระคุณที่สูงสุดอยู่แล้วลูกไม่อาจลืมพระคุณข้อนี้ของบิดาได้ ลูกเข้าใจในความรู้สึกของบิดาทุกประการ อันหนึ่งเล่า การไปครั้งนี้ก็ไม่ใช่จะไปไกลห่างตน อาจพบกันได้ เพราะที่แท้ก็อยู่ในบริเวณเดียวกัน จะห่างกันก็แต่เพียงเป็นบ้านคนละห้องเท่านั้น ยังพอกู่กันได้ยิน หากท่านบิดาจะกังวลอยู่ด้วยธุระมากไปเยี่ยมลูกไม่ได้ ลูกก็จะมาเยี่ยมบิดาเสมอ ความจริงลูกเองก็ไม่ปรารถนาจะจากบิดาไปแต่รู้ว่าความปรารถนานั้นไม่อาจได้สมใจได้ก็ต้องจำใจทำให้นิยมในสิ่งอันตนได้รับใหม่ซึ่งไม่อาจหลีกเลี่ยงได้